สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญสรเอมสัน เป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนประจำรพสตบ้านหนองแวง ซึ่งเป็นผู้จอผู้ดูแลผู้พิการนะคะ ซึ่งรับผิดชอบอ่าน หลายอย่าง เช่นหนึ่ง การดูแลสุขภาพประชาชนเรื่องควบคุมโรค ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การออกกำลังกายในวัยทำงาน เด็กแล้วก็งานโรงเรียน แล้วแล้วก็งานเกี่ยวกับสุขภาพชุมชนต่างๆ บริหารการเงิน แล้วก็การดูแลสุขภาพของชุมชนที่มารับบริการที่ walk in เข้ามาในรพสตค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์ โยทคง เป็นพนักงานคัดกรองสุขภาพและจิตอาสาทั่วไปครับ ทำงานที่รพสตบ้านหนองแวงครับ
ค่ะ แล้วก็ ดิฉันในฐานะผู้ดูแล น้องนะคะ เป็นเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่หรือนปจที่ดูแลน้องผู้พิการที่มารับงานปฏิบัติงานอยู่ที่นี่นะคะ อยากจะเล่าให้ฟังในเรื่องการทำงานจากแต่ก่อนที่น้องเริ่มมาปฏิบัติงานที่นี่ เริ่มแรกด้วยหนึ่งน้องยังไม่รู้จักคนอื่น ไม่รู้จักเพื่อนร่วมงาน แล้วก็การให้บริการกับชุมชนสังคมที่เยอะมากขึ้น แล้วก็อ่านออกชุมชนเชิงรุกต่างๆ น้องยังไม่ค่อยกล้าที่จะปฏิบัติเท่าไหร่ค่ะ แต่ณผ่านไปสองเดือนสามเดือน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเพื่อนร่วมงาน มีสัมมาคารวะ วาจาอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ มีการปฏิบัติพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆตามสถานการณ์นะคะ แล้วก็ จากแต่ก่อนคือน้องเป็นตำแหน่งในการให้บริการหนึ่งผู้ที่มารับบริการนี่บางครั้งน้องไม่กล้าที่จะพูดที่จะซักถามเรื่องเออคุณมาทำอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ ต้องวัดความดันต้องชั่งน้ำหนัก ณ ปัจจุบันนี้น้องปฏิบัติเองโดยที่ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ควบคุมกำกับโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในการปฏิบัติงานเชิงรุก แต่ก่อนออกไปน้องยังดูเขินๆแต่เดี๋ยวนี้ประชาชนจะรู้จักเขาทุกคนแล้ว น้องโอ๊บน้องโอ๊บทุกคนจะจะรู้จักแล้วว่าเออน้องคนนี้คือใครทำงานอะไรมาจากไหนอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นการเข้าร่วมกับงานในชุมชน การออกเชิงรุก การออกโครงการต่างๆ น้องจะเข้าร่วมกับชุมชน ผู้นำชุมชน พวกภาคีเครือข่ายต่างๆ อนามัยโรงเรียน ทุกอย่างน้องปฏิบัติร่วมกับชุมชนได้ แล้วก็มีการพัฒนาตนเอง โดยการใช้เทคโนโลยี มีการประสานงาน แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนได้รับรู้และก็รับทราบ แล้วก็เหมือนรพสตอนามัยจะมีงานหลากหลาย แล้วก็มีกลุ่มภาคีเครือข่ายเยอะแยะ แล้วก็มีจิตอาสาเยอะมาก ซึ่งตรงนี้ในการการให้บริการแล้วก็การทำงานร่วมกันนี่ ซึ่งมันต้องใช้ จิตสำนึกในการเปิดใจที่จะยอมรับในการปฏิบัติงานร่วมกับคนอื่นได้ อย่างนี้นะคะ แต่ก่อนน้องจะเป็นไงๆเดี๋ยวนี้ไม่อายแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนจะรู้จักน้องหมดแล้ว แล้วก็จะรู้ว่าน้อง ปฏิบัติงานได้ดีแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดี โดยหนึ่งมีการเตรียมพื้นที่มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการให้การบริการต่างๆนะคะแล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับกลุ่มภาคีเครือข่ายนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือกับอสมอาสาสมัครสาธารณสุขของเราน้องจะเข้าร่วมได้ดีที่สุดเลยแล้วก็เป็นการทำงานอย่างมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะแล้วก็การบริการทุกวันของน้อง จะทำงานโดยที่ไม่ต้องมีคนอื่นควบคุมเหมือนครั้งแรกที่น้องมาเพราะว่าน้อง เป็นที่รู้จักของประชาชนในพื้นที่นี้แล้วว่าเออ น้องเป็นผู้ผู้พิการโครงการของผู้พิการพัฒนาศักยภาพสังคมน้องทำได้ดีมากแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากนะคะแล้วก็ในการทำงานของน้องนี่เรียกมีการเปิดใจที่จะปฏิบัติแล้วก็มีการเปิดใจที่พัฒนาเพราะว่าทางรพสตก็จะมีการประชุม มีการ สอบถามเป็นยังไงก่อนและหลังปฏิบัติงานตอนนี้เข้าร่วมกับงานได้ไหมปฏิบัติงานได้ไหมและสิ่งหนึ่งที่น้องทำได้เก่งมากก็คือการประสานงานต่าง ต่างหน่วยงานน้องเป็นคนที่ พูดคุยกับคนทักทายกับคนได้อย่างดีมีมารยาทแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากค่ะ เป้าหมายเป้าหมายที่นปจต้องการก็คืออยากให้น้องปฏิบัติปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆทุกๆปีแล้วก็ มีการพัฒนา ตามที่ หน่วยงานหรือว่ารพสต มีการประชุมร่วมกันกับกลุ่มงานภาคีเครือข่าย แล้วก็ให้น้องทำต่อไปเรื่อยๆทุกๆปีเพราะเขาเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรแล้วก็ฝึกการเรียนรู้ที่ดีนะคะเช่นเกี่ยวกับงานด้านโครงการรพสตจะมีโครงการคือสมมติว่ามีโรคโรคติดโรคควบคุมโรคมีโรคเกิดใหม่อะไรเงี้ยก็อยากให้น้อง อ่าได้ศึกษาเรียนรู้ในแนวการปฏิบัติเพื่อจะต่อยอดไปจากจากหน่วยงาน ไปต่อยอดให้ความรู้ต่อชุมชน สังคม สมมติมีการมีโรค มีโรคระบาดอย่างเงี้ย น้องในฐานะที่ทำงานอยู่ในรพสตเงี้ยเออรู้หลักการว่าต้องควบคุมยังไงต้องดูแลยังไงต้องป้องกันยังไงเงี้ยถ้าน้องได้พัฒนาได้เรียนรู้ในเรื่องโรคเกิดใหม่ไปเรื่อยๆเขาสามารถที่จะไปสื่อสารประชาสัมพันธ์ต่อชุมชนในเขตบริการ หรือพี่น้องประชาชนในเขตบริการรพสตได้อย่างถูกต้องนะคะอันนี้คือหวังเป็นอย่างยิ่งอยากให้น้องอยู่ที่นี่ต่อต่อไปเพราะเขาปฏิบัติงานที่ได้ดีมากแล้วก็เก่งมากค่ะ นะคะ ต่อไปอ่ะให้น้องพูดต่อ
สวัสดีครับผมในฐานะคนพิการที่ได้มาทำงานในหน่วยงานนี้ ผมก็ดีใจอย่างมาก ที่หน่วยงาน ให้การต้อนรับที่ดี ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีช่วยสอนงาน ให้ผมได้อย่างดี
พัฒนา
พัฒนาตัวเองเข้าร่วมกับชุมชนสังคมมีประโยชน์ ได้ครับ
ทำให้สังคมยอมรับน้องได้อยู่กับสังคมได้แล้วก็มีคือชีวิตมีความสุขในการทำงานในทุกๆวันนี้นะคะซึ่งน้อง ไปหน่วยงานประสานงานทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าอ่านอะไรที่ได้ประสานที่ได้รับมอบหมายน้องจะทำงานได้ผลสำเร็จสักเสร็จที่ดีนะคะอย่างอื่นนี่ ก็ต้องรอการพัฒนาครั้งต่อไปอย่างที่บอกว่าอยากให้น้องอยู่ที่นี่เรื่อยๆเพื่อการพัฒนาการทำงานที่ดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งน้องช่วยเหลือได้เยอะก็คือด้านบริการของชุมชนด้านบริการของ การให้บริการทุกวัน เราต้องมีการบันทึกเป็นแฟ้มโฟลเดอร์ครอบครัวแต่ละวัน ซึ่งตรงนี้คนไข้เยอะมาก น้องช่วยเหลือได้โดยการใช้เทคโนโลยีคือการบันทึกข้อมูลในฐานข้อมูลโปรแกรมที่สำเร็จรูปจากของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งน้องจะช่วยงานด้านนี้ได้มากนะคะแล้วก็ ประโยชน์ทางสังคมนะคะทุกงานที่มีเกี่ยวกับงานรณรงค์งานเฉลิมพระเกียรติงาน วันรักโลกวันรักดินน้องจะเข้าร่วมทุกครั้งแล้วก็ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติร่วมกับสังคมชุมชนภาคีเครือข่ายได้ดีนะคะตรงนี้น้องจะเก่งมากแล้วก็ในรพสตบ้านบ้านหนองแวงจากที่เป็นพื้นดิน แห้งๆละแหงต้นไม้น้อยดอกไม้น้อยเดี๋ยวนี้มีสด สดใสขึ้นเนื่องจากน้องจะดูแลปลูกปลูกต้นไม้รักษาหญ้าดูแลความสะอาดช่วยพี่ๆ ผู้ดูแลทำความสะอาดในรพสต คือทำให้ จากที่แห้งเหี่ยวเดี๋ยวนี้สดใสมีสีสันด้วยน้ำมือของ น้องน้องโอ๊บนะคะน้องชื่อเล่นว่าน้องโอ๊บ มีต้นไม้รอบรพสตมีดอกไม้สีมีดอกมี green and green ขึ้นมาในรพสตเพราะว่าน้องเป็นผู้ดูแลเองทั้งหมดเช้าเย็นเขาจะรู้หน้าที่ในการมารดน้ำต้นไม้วันหยุดเขาก็อาสามารดน้ำต้นไม้เพื่อให้ดูแลสดชื่นแจ่มใสขึ้นนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นว่า เขาสามารถอยู่ร่วมกับหน่วยงานได้และเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ไปเรื่อยๆโดยการ โดยการศึกษาเรียนรู้และพัฒนาของตัวเขาเองแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือจิตใจเขาเข้มแข็ง อดทนและก็อ่อนน้อมถ่อมตน และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสามัคคีกับทุกคน ค่ะ อันนี้การันตีได้ค่ะอยู่กับน้องมาสองปีแล้วค่ะค่ะ
ครับและในส่วน ผม หลังเลิกงานในแต่ละวันผมได้ไปออกกำลังกายที่สวนสุขภาพ
แล้ว อ่า ค่ะไปออกด้วยกันตลอดเลยค่ะเพราะว่าไปเดินไปเดินรอบสระแต่ในตำบลรพสตหนองแวงจะมีอ่า
ครับผม ก็
สระนะคะเป็นรูปทรงรูปไต แล้วก็จะมีถนนให้ประชาชนเดินออกกำลังกายมีเครื่องออกกำลังกายซึ่งจะเดินไปเจอกับน้องตลอดบางครั้งก็จะไปเจอที่สวนสุขภาพในในจังหวัดนะคะในอำเภอ เป็นสวนสุขภาพที่ประชาชนไปออกกำลังกายกันนะคะตรงนี้จากที่เห็นครั้งแรกก็น้ำหนักร้อยกว่ากิโลตอนนี้ก็เหลือเหลือเท่าไหร่ครับ
อืม เหลือเก้าสิบครับ
เหลือเก้าสิบกิโลแสดงว่าเขาพัฒนาตัวเองในการดูแลสุขภาพของตัวเขาด้วยค่ะแล้วก็ เป็นการ ดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องการกินก็จะระวังมากเรื่องนี้ค่ะเรื่องการกินก็ลดลงเยอะเพราะว่าก็ลดกินของหวานลดกินแป้ง ลดกิน พวกอาหารระหว่างมื้อนะคะก็พยายามดูแลสุขภาพดีขึ้นจาก before after ได้นะคะก็คือแต่ก่อน หนึ่งร้อยสองกิโลตอนนี้เหลือเก้าสิบกิโลถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีในหนึ่งปีที่มาอยู่ที่รพสตบ้านหนองแวงค่ะ ในการสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทในสิ่งที่ดีที่เป็นการ ช่วยเหลือสังคมทำให้ตัวเองมีจิตจิตกุศล นะคะช่วยเหลือพี่น้อง ผู้พิการด้วยกัน ทำให้ไอ้นึกถึงพยายามบอกน้องตลอดไอ้นึกถึงตัวเราคนอื่นเขามีจิตอาสา สนับสนุนในโมเดลสิบบาทเพื่อเราเราก็ต้องทำเพื่อเขาให้มีจิตใต้สำนึก เพื่อตัวเขาและเพื่อตัวเราให้ลูกเขาและลูกเราการดูแลสังคมร่วมกันด้วยจิตอาสาจิตกุศลจะเป็นเรื่องที่ดีและเป็นพลังในการใช้ชีวิตของตัวเองของน้องโอ๊บเองนะคะการการจ้างงานของคนพิการเชิงสังคมนะคะมีประโยชน์ และมีคุณค่าต่อหน่วยงานมากค่ะมากซึ่งอ่านอ่านในสถานีอนามัยรพสต หรือรพสตนะคะเป็นงานให้บริการที่ เป็นภาวะฉุกเฉิน เราไม่ทราบว่าคนที่ walk in มาเราเราไม่ทราบว่าคนที่เข้ามาเรามีเหตุฉุกเฉินอะไรเหตุจะเกิดตอนไหนมีอ่า เพราะรพสตบ้านหนองแวงอยู่ใจกลางตลาดตำบลนะคะแล้วก็อยู่ใกล้ถนนหลักใหญ่ของจังหวัดนะคะจะมีอุบัติเหตุบ่อยมากตรงนี้ซึ่งทำให้เรา ทุกคนอาจจะยุ่งเหยิงแล้วก็ยุ่งมากซึ่งมีน้องคนหนึ่งก็สามารถที่จะช่วยเหลือตรงนี้ได้เยอะนะคะอ่านเทศกาลอ่านต่างๆน้องจะเป็นคนเป็นจิตอาสาในการบริการตื้อกระเป๋ายาหอมนะคะในการกิจกรรม จิตอาสาในการการเข้าสังคมในการช่วยเหลือนะคะเป็นจิตกุศล เข้ามีอ่านอ่านเชิงรุกที่วัดมีอ่านเชิงรุกที่โรงเรียนตรงนี้น้อง เข้าไป ช่วยเหลือได้เยอะนะคะแล้วก็ บริการชุมชนได้ดีนะคะซึ่งประโยชน์ที่ได้เนี่ย ทำให้ ทำให้มองเห็นถึงศักยภาพของผู้พิการไม่ใช่ว่านอนรออยู่บ้านไม่ใช่ว่านอนนิ่งอยู่บ้านแต่ศักยภาพของเขามีประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน ได้เยอะค่ะค่ะในฐานะเป็นนปจผู้ดูแลน้องพิการอยู่ในรพสตประจำรพสตบ้านหนองแวงนะคะก็ขอขอบคุณบริษัทธนบุรีเอลแคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะที่ดูแล น้องทุกๆเดือนนะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวชีวิตตัวของเขาเองดีขึ้นนะคะจาก จากการใช้ชีวิตแต่ก่อน น้องก็อยู่แค่ อยู่บ้านนั่งรอโอกาสอยู่ แต่ทางบริษัทให้โอกาสน้องดูแลน้องทุกเดือน เป็นสิ่งที่ดีและเป็นจิตกุศลต่อการดูแลชีวิตชีวิตคนคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ครอบครัวครอบครัวหนึ่งทางนปจก็ขอขอบคุณทางบริษัทธนบุรีเอลเคกรุ๊ปจำกัดมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ